วันนี้จะมาแชร์ไอเดีย สูตรชีสเค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ทำง่ายอร่อยมาก หมดภายในพริบตาเลยค่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมงั้นไปทำกันเลย วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เตรียมชามผสมก่อน แล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป ใช้ไข่ไก่ที่สองฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ เทลงไปเสร็จเรียบร้อยก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะเทโยเกิร์ตใส่ลงไป วันนี้ใช้โยเกิร์ตที่สองถ้วย สูตรธรรมชาติจะใช้ยี่ห้อไหนอันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เทลงไปเรียบร้อยก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีประมาณนี้ เราก็จะเทแป้งข้าวโพดใส่ลงไปค่ะ ใช้แป้งข้าวโพดที่สองช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมภาชนะสำหรับอบนะคะ รองด้วยกระดาษหนึ่งชั้น หลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมที่เราผสมได้นะคะ เทลงไปได้เลย เทเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะแต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ ใส่มากน้อยขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยนะคะ พอใส่สตรอเบอรี่เสร็จแล้วตกแต่งหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ชอบมากก็ใส่มาก ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมสียิ่งสวยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปอบกันแล้วนะคะ การอบจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา อบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ถ้าบ้านไหนไม่มีเตาอบจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เหมือนกันนะคะ การอบเนี่ยความร้อนของแต่ละบ้านก็จะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหมั่นเปิดดูนะคะทุกคน ถ้าได้ความกริวสีสวยตามความชอบแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ วันนี้แม่ฝนอบอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีได้หน้าตาแบบนี้เลย สีสวยมากๆเลย รอให้เย็นก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอมเป็นเมนูถูกใจลูกๆมากๆเลย ใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วคลิปหน้าจะพาทำเมนูอะไร แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ